คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาว 12 ราศีนะครับในเดือนพฤศจิกายน เดี๋ยวพี่ตี๋จะเริ่มตั้งแต่ชาวลัคนาราศีเมษก่อนเลยแล้วก็ค่อยๆไล่ไปนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะดาวปีก็คือดาวที่เขาอยู่กันนานๆนะครับ ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในภพเรือนการเงินเนี่ยมันก็มีการผันผวนเปลี่ยนแปลงการเงินของชาวเมษได้ตลอดเวลา นะเพราะฉะนั้นจะคิดจะลงทุนจะทำอะไรก็ต้องรอบคอบนะครับอย่าทำตามกระแส ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆก่อนที่จะลงมือทำนะครับ มีโอกาสเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะครับของชาวเมษเนี่ยดาวมฤตยูในตรงนี้ นะจะเปลี่ยนเป็นดีหรือไม่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเราตัดสินใจนะครับ ถ้าเกิดประมาทก็อาจจะพลิกไปในทางไม่ดีได้แต่ว่าถ้าเกิดทำให้รอบคอบ ศึกษาให้ดีๆก่อนที่จะลงมือทำ ชีวิตอาจจะเปลี่ยนได้นะในช่วงนี้นะครับ ดาวเสาร์ดาวแห่งการงานหน้าที่นะครับไปอยู่ในภพเรือนลาภะ ในช่วงปีนี้ การงานของชาวเมษเนี่ย ยังคงลื่นไหลต่อเนื่องนะแต่ด้วยความเป็นดาวเสาร์นะเขาก็แบกรับอะไรหลายๆอย่างมีความเครียดมีความกดดันเพราะฉะนั้นก็ต้อง พยายามผ่อนคลายดูแลสุขภาพด้วยนะครับงานหนักงานเยอะมันดีแต่ถ้าเกิดสุขภาพไม่ดีนี่ก็ มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะครับสำหรับชาวเมษ ดาวราหูนะดาวราพะไปอยู่ในภพเรือนวินาศ ความสำเร็จโชคลาภต่างๆเนี่ยมักจะมาจากต่างแดนหรือไม่ก็ ชาวเมษเนี่ยหาอะไรทำที่อยู่เบื้องหลังก็ดีเหมือนกันในช่วงนี้นะ ไปทำอยู่เบื้องหลังแล้วก็มีคน คอย อยู่เบื้องหน้าแทนเรา หรือไม่ก็ไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับต่างแดนเกี่ยวกับออนไลน์ นะพยายามเอาตัวเข้าไปอยู่ในออนไลน์ไปศึกษาหาข้อมูลนะครับอาจจะเป็น ตอนนี้อาจจะไม่รู้แหละเพียงแต่ว่าพอเราไปอยู่นานๆเนี่ยมันก็อาจจะมีช่องทางอะไรใหม่เป็นไอเดียให้เรา เปลี่ยนชีวิตได้เหมือนกันนะ ดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนการเงินนั่นหมายความว่าการเงินมันก็เกี่ยวกับ ออนไลน์นะแล้วก็พฤหัสอีกภพหนึ่งเขาก็มาจากสุภะด้วยการเงินของชาวเมษในช่วงปีนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะมีต่างแดนต่างประเทศออนไลน์มาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นจะคิดจะลงมือทำอะไรเนี่ยชาวเมษก็ต้องศึกษาคิดก่อนทำนะครับอย่าทำด้วยอารมณ์นะครับเพราะว่าบางอย่างมันเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับเราต้องศึกษาให้ดีๆนะครับ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับทุกคนดาวเดือนก็คือดาวที่เขาโคจรกันเป็นเดือนเนี่ย มาเริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวของชาวเมษก่อนเลยนะ ชาวเมษมีดาวประจำตัวเป็นดาวอังคารนะครับแล้วก็ณตอนนี้ดาวอังคารไปอยู่ในภพเรือนพันธุ นะแล้วก็ดาวอังคารเขาได้ตำแหน่งนิจด้วยก็ค่อนข้าง ช่วงนี้ชาวเมษจะอ่อนแอนะระวังเจ็บป่วย เจ็บป่วยแล้วอาจจะได้พักผ่อนพักฟื้นอยู่ที่บ้านก็ได้ เพราะว่าดาวอังคารอีกภพหนึ่งเนี่ยเขามาจากมรณะนะมรณะไปอยู่พันธุก็มีโอกาสเจ็บป่วยแล้วก็พักผ่อนอยู่ที่บ้าน หรือไม่ก็เกี่ยวกับถ้าเกิดตัวเราไม่ป่วยคนในบ้านก็ป่วยนะหรือไม่ก็ อาจจะเป็นซ่อมรถซ่อมบ้านนะปรับปรุงให้มันดูดีขึ้น นะครับ ยังไงก็แล้วแต่เกี่ยวกับสุขภาพชาวเมษในช่วงนี้นะการงานค่อนข้างเยอะค่อนข้างหักโหมแล้วก็มีความเครียด ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับ มาดูการเงินกันบ้างนะทุกคนการเงินของชาวเมษนะครับก็คือดาวศุกร์เนาะ การเงินเนี่ยดาวศุกร์ไปอยู่ในภพเรือนมรณะมันมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเงินอยู่แล้ว นะช่วงนี้มีเกณฑ์ให้ต้องใช้จ่ายเงินแล้วก็ดาวศุกร์เขาไม่ได้อยู่ดวงเดียวอะดาวศุกร์เขาอยู่กับดาวพุธดาวพุธก็มาจากสหัชชะแล้วก็อริ มีเกณฑ์ให้ต้องใช้จ่ายเงิน นะใช้จ่ายไปกับเรื่องอะไรก็เกี่ยวกับการเดินทางนะมีเกณฑ์การเดินทางเข้าสังคมการศึกษาเรียนรู้นะครับอริก็มาจากเจ็บป่วยหรือว่าภาระหนี้สินก็ได้ นะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนนี้ชาวเมษมีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินอย่างแน่นอนนะใช้จ่ายไปกับรถบ้านที่ดินหรือว่าตัวเรานี่แหละมีเกณฑ์การเจ็บป่วยนะครับ ก็วางแผนให้ดีๆนะใช้จ่ายให้ คุ้มค่าที่สุดนะอะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดทิ้งไปก่อนนะครับ ดาวศุกร์อีกภพหนึ่งเนี่ยเขามาจากปัตตานีด้วยนะก็คือมีเกณฑ์การเจ็บป่วยไม่ว่าตัวเราคนในครอบครัวหรือไม่ก็คู่ครองของเรานะครับต้องดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของ การงานกันบ้างพี่ตี๋พูดไปแล้วนะการงานตั้งแต่ตอนแรกๆเนาะการงานดาวเสาร์อยู่ในภพเดือนลาภะเนี่ย การงานยังมีความลื่นไหลต่อเนื่องอยู่นะแต่ด้วยความเป็นดาวเสาร์เนี่ยก็ต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะครับทำอะไรก็อย่าหักโหมนะ มาดูเรื่องของความรักกันบ้างความรักของชาวเมษก็คือดาวศุกร์นะดาวศุกร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะเขาอยู่ที่ภพมรณะ นะครับก็มีเกณฑ์ห่างไกลคนรักด้วยนะจะห่างไกลด้วยสาเหตุอะไรเนี่ยมันก็มีหลายอย่างนะดาวพุธมาอยู่ด้วยกันดาวพุธมาจากภพเรือนอริอาจจะมีปัญหาทะเลาะกัน ขัดแย้งกัน นะหรือไม่ดาวพุธมาจากสหัชชะนะครับ คนรักอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนนะอาจจะกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่ต่างจังหวัดหรือว่ามีเกณฑ์การเดินทาง ก็มีเหตุให้ต้องห่างกับคนรักในช่วงนี้นะครับแต่เดี๋ยวพอดาวศุกร์เขาย้ายวันที่9อ่ะวันที่9เดือนพฤศจิกายนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คนรักคู่ครองถ้าเกิดมีการขัดแย้งกันทะเลาะกันทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้นคลี่คลายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสรุป ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีๆนะเพราะว่ามีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเราเรื่องของรถยานพาหนะเรื่องของบ้านนะครับ ใช้จ่ายเงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะอะไรที่มันยังไม่จำเป็นตอนนี้ก็เพลาๆลงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอเข้าเดือนพฤศจิกายนเนี่ย มันต้องมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายเงินอยู่แล้วและตัวเราด้วย นะดูแลสุขภาพของตัวเราด้วยนะดาวประจำตัวนี่ค่อนข้างอ่อนแอเลยนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับขอให้ดูดวงให้สนุกนะดูเป็นการวางแผนให้กับตัวเองนะครับ มีสติในทุกวันและทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ